การพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความสามารถ มีคุณธรรมจริยธรรมและมีวิถีชีวิตที่เป็นสุขตามที่สังคมมุ่งหวัง โดยผ่านกระบวนการทางการศึกษานั้น นอกจากจะดำเนินการด้วยการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนแล้ว การป้องกันและการช่วยเหลือแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดกับนักเรียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อการช่วยเหลือและแก้ปัญหานักเรียนที่กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ให้สามารถศึกษาต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนราษฎร์สามัคคี มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนที่มีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และครูทุกคนที่มีวิธีการและเครื่องมือที่ชัดเจน มีมาตรฐานคุณภาพ และมีหลักฐานการทำงานที่ตรวจสอบได้ โดยโรงเรียนราษฎร์สามัคคีได้มีขั้นตอนการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดังนี้ 1. จัดทำระบบแผนงาน โครงสร้าง และผู้รับผิดชอบระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2. ประชุมชี้แจงให้กับผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้รับผิดชอบระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3. ดำเนินการเยี่ยมบ้านตามกระบวนการ 5 ขั้นตอน ได้แก่ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งเสริมพัฒนานักเรียน และการส่งต่อ 4. ติดตามประเมินผลให้การช่วยเหลือนักเรียนที่พบปัญหา 5. สรุปและรายงานผล
ครับสำหรับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับ ก็เป็น กิจกรรมที่ดีเลยมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ครูนะครับ คุณครูประจำชั้นหรือประจำ ห้องนะครับ ได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนนะครับ ในส่วนของนักเรียนปกติหรือกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มที่มีปัญหา เราสามารถที่จะคัดกรองแยกแยะนักเรียนได้ออกเป็นกลุ่มๆแล้ว เราก็จะมีกิจกรรมนะครับ ที่จะพัฒนานักเรียนทั้ง 3 กลุ่มได้อย่าง นะครับถูกต้อง
โรงเรียนราษฎร์สามัคคีดำเนิน 5 กระบวนการหลักดังนี้ 1. การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา ข้อมูลสุขภาพ ความสามารถพิเศษ และข้อมูลอื่นที่จำเป็น 2. การคัดกรองนักเรียน การจัดกลุ่มนักเรียนตามฐานข้อมูลรายบุคคลเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มมีปัญหาและกลุ่มเสี่ยง 3. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โดยการจัดกิจกรรมป้องกัน เป็นกิจกรรมที่จัดทำขึ้นเพื่อนักเรียนกลุ่มปกติ ป้องกันและสร้างความเข้มแข็ง เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันความเสี่ยงของนักเรียน ส่วนการจัดกิจกรรมแก้ปัญหา เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อนักเรียนกลุ่มที่มีปัญหาด้านต่างๆ ตามสภาพปัญหา เช่น การระดมทุนเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กขาดแคลน การเข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นต้น 4. การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนปกติ หรือกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา กลุ่มความสามารถพิเศษ ให้มีคุณภาพมากขึ้น ได้พัฒนาเต็มศักยภาพ มีความภาคภูมิใจในตนเองในด้านต่างๆ ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้นักเรียนที่อยู่ในกลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ กลายเป็นนักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหา อีกทั้งยังเป็นการช่วยให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหากลับมาเป็นนักเรียนกลุ่มปกติและมีคุณภาพ ตามมาตรฐานที่โรงเรียนหรือชุมชนคาดหวังต่อไป การส่งเสริมพัฒนานักเรียนมีกิจกรรมหลักสำคัญที่โรงเรียนได้ดำเนินการคือ การจัดกิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน การจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะการดำรงชีวิตและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5. การส่งต่อ คือ กิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ หรือมีปัญหาเป็นพิเศษที่ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมจากหน่วยงาน หรือบุคลากรที่มีความชำนาญเฉพาะด้าน ซึ่งแบ่งเป็น 2 รูปแบบคือ 1. การส่งต่อภายใน ครูที่ปรึกษาส่งต่อไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องภายในโรงเรียน โดยพิจารณาจากปัญหาของนักเรียน เช่น ครูแนะแนว ครูพยาบาล ครูโภชนาการ ครูประจำวิชา หรือฝ่ายกิจการนักเรียน เป็นต้น และรูปแบบที่ 2 การส่งต่อภายนอก โดยผู้ที่เกี่ยวข้องภายในโรงเรียนดำเนินการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ในกรณีที่นักเรียนมีปัญหายากต่อการช่วยเหลือ โรงเรียนไม่ได้เป็นเพียงสถานศึกษาที่เตรียมพร้อมผู้เรียนแค่ด้านความรู้ทักษะ ที่จะนำไปใช้ในการเลี้ยงชีพเท่านั้น แต่โรงเรียนยังเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของนักเรียนทุกคน มีผู้บริหาร ครู ที่เป็นเหมือนผู้ปกครอง ที่คอยดูแล ช่วยเหลือ ปกป้อง ช่วยแก้ไขปัญหา และช่วยส่งเสริมให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์พร้อมอย่างเป็นองค์รวม มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะการดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข